อืม
อ่า
เพลงอะไรเหรอ
อืม
เพลงเก้าสิบกันแล้วกันคุณเพลงเก้าสิบนะ
อืม
คุณรู้จักเอ่อศิลปินหญิงคนหนึ่งไหมในแกรมมี่ เป็น เอ่อผู้หญิงที่สวยมากๆเลย
โห
ร้องเพลงเพราะมากด้วยเป็นเขาเคยเป็นนางเอกด้วยนะ
จริงเหรอ
เออ
หลายคนนะมันเยอะนะ
ลองเดาดูลองเดาดู
เดาดูอ่ะ พี่นัทมีเลีย
รู้ได้ไงอะ
เก่งปะ
โอ้โห
เฮ้ย
หมดกันโถเอ้ย
หยอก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 วันนี้คุณมีเพลงอะไรมามอบให้ผมอ่ะ
เดี๋ยว เพลงพี่นัทมีเรียเนี่ย ผมชอบอีกเพลงหนึ่งชื่อว่า รักไม่ช่วยอะไร
อ่า ไหน ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้จะรออะไรล่ะ